สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชี่แทนนะคะที่มากับใหม่นะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวกันก่อนเลยนะคะ ก็คือว่ามีคนบอกว่าทำไมต้องทาเล็บทำไมต้องใส่ choker ทำไมต้องใส่อันนี้ก็คือว่า ปิดเทอมแล้วนะคะแล้วก็ทาเล็บเป็นปกติค่ะ เพราะว่าเทอมที่แล้วก็ทาเล็บเพราะว่าเราคิดว่ามันสวยดีนะคะก็เราก็ชอบทาเล็บอยู่แล้วนะคะคือสงสัยทำไมอยู่ดีก็มาทาเล็บเพราะว่าเปิดเทอมครูก็ไม่ให้ทาเล็บนะคะ แล้วก็ choker อยากใส่เพราะว่าตอนนั้นเราทำหายไปนานมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เก็บห้องนะคะ แล้วก็เจอแล้วเราก็เลยเอามาใส่นะคะ ก็แบบถ้าคนไม่ชอบเราก็จะไม่ใส่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ถอดออกเลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบกันนะคะ แต่ว่าเล็บขอไม่ล้างนะคะ เพราะว่าเวลาบีบสกูชี่แล้วมันสวยเราชอบ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่เข้าใจกันด้วยนะคะ ช่วยมาตอบแทนกันเยอะมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะพยายาม เป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ก็แบบส่วนใหญ่แบบนนนี่คนเดิมหายไปไหน เดี๋ยวเราจะมา reset เครื่องกันก่อนค่ะนนนี่คนเดิมจะกลับมาโอมเพียงสวัสดีค่ะนนนี่ .com มาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวสกูชี่แท้ที่ขายกันเลยค่ะ ใครสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้ง ID LINE ที่ชื่อคลิปนี้เลยนะคะ พร้อมให้สั่งไม่รับเติมไม่รับตู้บุญเติมรับโอนรับ wallet นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสกูชี่กันเลย ชิ้นแรกนะคะ จะเป็น นี่เลย French Bread นะคะ มาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 2 มาใหม่เหรอ ก็มา นั่นแหละ มีทั้งหมด 2 สีเท่านั้นนะคะ ก็คือว่าล็อตที่แล้วหมดเกลี้ยงเลยหมดสต็อกเลยนะคะ แต่ว่าล็อตนี้นะคะ เหมามาหมดร้านเลยนะคะ ก็ตอนนี้ร้าน ของเขาร้านของพี่กิฟก็หมดแล้วนะคะ อันนี้รับมาจากร้านชวาเนาะ ก็นี่เลยมาทั้งหมด 8 ชิ้นเท่านั้นนะคะ รีบมาเก็บกันเลย นี่นะคะ มีเป็นสีขนมปังแล้วก็เป็นสีทองที่แบบดูเลอค่ามาก เป็นเหมือนแบบ mini English bread นะคะ ในตัวแพ็กเกจนะคะ ก็จะแถมเป็นเหมือน ball chain ข้างหลังไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย นิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละ 190 บาทนะคะ ให้สิทธิ์คนโอนก่อนนะคะ รีบมาจับจองกันเลย มีแค่ 8 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ จะเป็นสกูชี่ราคา 270 บาทค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว cinnamon ค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย จะมีเป็นแท็กนะคะ ก็เราจะมีข่าวมาแจ้งก่อนนะคะ ก็คือว่านี่ตัวนี้เรารับมาจากร้านชวาใช่ปะล่ะ แล้วพี่กิฟร้านชวานะคะ ก็บอกมาว่า ตัวร้านชวานคะสกูชี่ทุกชิ้นนะคะ ที่ซื้อจากร้านชวานคะพี่กิฟจะแปะเป็นสติกเกอร์ทองของชวามาให้นะคะทำให้ดูเลอค่ามากๆเลยนี่เลย ก็จะแปะให้ทุกชิ้นสำหรับคนที่ซื้อจากร้านชวาเลยนะคะ ก็ ใครซื้อจากร้านเราก็จะมีสติกเกอร์ร้านชวาแปะมาค่ะ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสงสัยนะคะ ก็แบบดูเลอค่าจริงๆนะพอมันแบบเห็นปะมีสติกเกอร์ทองมันดูเลอค่าขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแท็ก ราคาชิ้นละ270 บาทค่ะ ด้านหลังนะคะจะเขียนราคาปลีกนะคะชิ้นละ320 บาทนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราขายในราคาส่งให้เลยนะคะ ก็คือว่าราคาส่งของร้านชวา270 บาท แต่เราขาย270 บาทเลย สามารถซื้อชิ้นเดียวได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นไอติมที่มีหมีแบ็คคูเกาะอยู่ตรงนี้นะคะ น่ารักมาก ก็จะมีเป็นแท็ก เป็นเหมือนสติกเกอร์ทองชวาเหมือนกันนะคะ น่ารักมากรุ่นเก่านะคะ rare มากๆ ราคาชิ้นละ270 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น แพนเค้ก The Best Cool นะคะอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ rare แล้วด้วย ก็มีสติกเกอร์ทองชวาค่ะ270 บาทเหมือนกันนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกคาเฟ่ดีเอ็นค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็น ตัวเหมือนโดนัท หัวใจนะคะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันคือชูโรสนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์คาเฟ่แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของร้านชวาด้วยนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ จะเป็นนี่ เป็นโดนัทเหมือนกันนะคะ สอดไส้ไอศครีมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ โดนัทช็อกโกแลตนะคะ จะมี tag ค่ะชิ้นละ270 บาทนะคะ นุ่ม slow แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็นราคา300 บาทค่ะ ก็จะเป็นโดนัทนะคะของคาเฟ่ดีเอ็นแต่ตัวนี้ชิ้นจะใหญ่แล้วก็งานจะแบบสวยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลย น่ารักมากๆเลย ก็จะมีเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ เป็นแบบนี้ก็มี tag ค่ะ มีสติกเกอร์ร้านชวานะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นุ่ม slow มากๆ นี่นะคะ ก็ราคาชิ้นละ300 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็นราคา350 บาทนะคะ ก็จะเป็นไอศครีมของ Yummy Bear ค่ะ นี่เลย เป็นแบบนี้นะคะ ก็อันนี้เราซื้อมาจากร้านชวาเนาะ เป็นเหมือนแบบรับประกันโดยร้านชวาเลยนะคะ พวกสติกเกอร์ทองอะไรเงี้ยก็แบบรับประกันของแท้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจร้านชวาค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมด3แบบนะคะ จะมีเป็นแบบนี้ เป็นไอติมโคน2ชั้นนะคะ เป็นแบบพวกสกุชี่จิ๋วอะคือมันน่ารักมาก แพ็กเกจมันสวยมากๆเลย คุ้มกับราคามากๆเลยนะคะ เป็นไอศครีม Yummy Bear ในเครือพูนิมารุนะคะ ของ Creamy Candy นะ ก็มี ball chain ตรงนี้นะคะ ราคาชิ้นละ350 บาทเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น soft serve จิ๋ว ทีนี้เราชอบมากๆเลยแล้วว่ามันน่ารักสุดๆเลย นี่คือถ้าใครไม่ซื้อเราก็จะเก็บไว้เองนะ เพราะว่าเราชอบมาก แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นตัวไอติมถ้วยค่ะ นี่อยากจะให้สังเกตตรงนี้มันมีเมลอนอยู่ด้วยนะ นี่มันเป็นเนื้อเมลอนนะคะ เห็นปะตรงเนี้ย <laughs> น่ารักมากเลยอะสตรอเบอรี่จิ๋วๆ คือมันน่ารักจริงๆนะคะ แนะนำให้เก็บสะสมเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม rare แล้วด้วย ราคาชิ้นละ350 บาทเนาะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยตาดา โดนัท Yummy Bear นะคะ ก็รับมาแค่2ชิ้นเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบมีหน้านะคะ มีหน้าแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบไม่มีหน้านะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ350 บาทเหมือนกันนะคะ แพ็กเกจก็จะเหมือนกันนะคะ มี ball chain ข้างหลัง นิ่ม slow ทั้งสองชิ้นเลยค่ะ ค่ะก็สกูชี่ที่เราขายมีประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ที่ชื่อคลิปนี้เลยนะคะ บ๊ายบายพร้อมโอนค่อยสั่งไม่รับเติมไม่รับตู้เติมรับโอนรับ wallet ค่ะ